วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ หรือว่าบางทีก็ทำงานต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ทีนี้ชะล่าใจนะครับ บางทีเรามีเครื่องเสียงนะครับบางทีเรามีทีวีนะครับ หรือว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่ใช้รีโมทเนี่ย และเราคิดว่าเราจะไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนานๆให้ท่านเอาออกเลยนะครับพวกถ่านพวกเนี้ยนะครับ ถ้าท่านเอาคาไว้เนี่ยบางทีเนี่ย ระยะเวลาสักช่วงหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเรา ใช้ถ่านไม่ดีนะครับ หรือว่า ไม่มีคุณภาพเนี่ย มันก็จะเกิดการเสียหายนะครับเห็นไหมครับ มีน้ำไหลออกมา แต่นี่อันนี้ขนาดของดีนะครับเนี่ย อันนี้ถือว่านานแล้วเนี่ยทิ้งไว้เป็นปี บางทีมันไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะมาดูอีกทีผมแกะตะกี้เนี่ย แกะออกมาเนี่ยโอ้เต็มเลย เป็นสนิม แล้วก็ถ่านเนี่ยสนิมเต็มเลยนะครับผมงัดทิ้งไปละ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ แต่งัดทิ้งไปละ งัดออกงัดออกนะครับงัดออกงัดออกนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดพวกนี้นะครับ แต่อย่างว่านะครับมันจะ100%มันก็คงไม่ร้อยเพราะว่าสนิมบางทีมันกินมาแล้ว ก็จะหาน้ำยาพวกทำความสะอาดพวกอะไรอิเล็กทรอนิกส์นะครับว่าที่ว่าเขาล้างพวกแอร์โฟต่างๆนะ หรือว่าล้างชิ้นส่วนที่มันระเหยไม่ไวนะพวก แผ่นปริ้นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับ ก็มีหลายยี่ห้ออยู่นะครับที่เคยใช้มาก็ เอามาล้างดูนะครับ แล้วก็ อาจจะทาน้ำมันนิดๆนะครับชโลมไว้นะเพราะยังไงก็ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าพวกนี้เป็นรีโมทที่ เป็นพวกเครื่องเสียงวิดีโอต่างๆทีวีที่เราไม่ค่อยได้ใช้ละ แต่ทีเนี้ยเราอนุรักษ์ไว้นะเราเก็บไว้นะบางทีเราต้องแกะออกนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยจะเสียหายเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาเตือนภัยเลยนะครับ อันตรายนะครับ เพราะว่าของบางทีมันก็แพงหายากนะครับ บางที ราคาก็ถึงเรามีตังค์มันก็หาซื้อไม่ค่อยได้ละเพราะว่าบางตัวมันก็นานนะครับ เป็น พวกเครื่องเสียงที่อนุรักษ์ไว้เนี่ยบางทีรีโมทมันก็หายาก หาอีกทีมันก็ไม่มีของแท้ละของแท้ก็กว่าจะเบิกได้ก็บางทีก็ขาดไปละไม่มีละ ไม่มีในสต็อกเนี่ยบางทีเราก็เสียหายได้นะครับ ก็แกะไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ละ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วเก็บเข้าตู้นะครับเนี่ยเก็บเข้าตู้ไปเลย นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ